เดี๋ยวจะมาเขย่ากิ่งไม้ก่อนครับ ให้ทีมงานเขาหว่าน เตรียมพร้อม เฮ้ย หมดนู่นๆ จะได้ เขย่ากิ่งไม้ ต้องลงไปดึงข้างล่างเว้ย จ่าพงได้ปลาตะเพียนใหญ่ตัวหนึ่ง นู่น เอาเลย ไม่ต้องรอบ้อนดอก มันไปหมดแหละ เออ ถูกแน่นอนครับ รอบนี้รอดู จะถูกไหม ผมคิดว่าถูกอะ เออ นั่นแหละ โอ้ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ปลาโดด ปลาโดด
ลงไปดู
โอ้ หนาวแฮง
เสี่ยแก้ว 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 ไฟขึ้น
ไฟคักไฟแน่เว้ย โอ้ โอ้ย
ไฟเต็มที่เลย ไอ้ตัว 13 กิโลถึงมั้ง
เนาะ หม่องนั้นแหละหม่องเคยถืก
ครับ ตกอะไร
นี่ตกได้กะซ่างนั่นได้กินแท้
ระวังมันตำเอาหน้าผากเอานั่นน่ะ
โอ้
ยังเย็นเลย
เย็นแฮงยังว่า ต้อง ถ้าตอนบ่ายๆ อู้ พูด พอพูดเร็ว
ไล่ดูเสี่ยแก้ว อุ้มขึ้นมาทั้งแหน่ะ อุ้มขึ้นมาทั้งแหเลย จักเป็นมวยบ่ดอกนี่
โอ้ย
ตกปลานั่งตกอยู่นั่น
โอ้ย
มีบ่ บ่เหลือแล้ว ไฟแจกแฮงอยู่
ไฟมันยางไงเด้
ไผ ไผ
นี่กระป๋องเบียร์
<laughs> มันกี่ขมือเลย
พ่อ
ครับ
อยากตกปลา
ป้ากระป๋อง
ตักเอาลูกตักเอาลงไปตักเอาในกระทะนี่
เดี๋ยวไฟบุ๊บออกเลยนะนี่ระวัง
ครับ ครับพ่อ
แต่ว่าอย่าเอาน้ำใส่พื้นเด้อมันสิเหยียบมือ
เออจ่าพง
อย่างงามเลย
สุดยอดเลยครับจ่าพงของเรา บรรยากาศบ้านเราก็แบบนี้แหละครับ หาอยู่หากิน
โอ้ไฟมันยังเนี่ย
ปลาเป็นล้านตัวนะครับ แต่หวานไม่ถูก
ปลายังอยู่ไหนหมด
เออ ปลาเป็นล้านตัวหวานไม่ถูก ถูกปลาอะไรนะปลาเสื่อมบ่ ตัวใหญ่นะเสียแก้วระวังแหขาด
โอ้โห5 โล กี่คน
โอ้บ่ตึกบ่ตักบ่ตก
เอ้ามันคือไผ่มันคือบุบ
ต้องลงง่วงบ่
มันมีอันนี้ป่ะ โอ้มีดิปลาอะไรนะ
ว้าย บ่มีตัวใหญ่บ่ตกไฟมึงยังแห้งอุ้ย โอ้เสียของ
ปล่อยลงหรือเปล่า
เอาไปนี่เนี่ย
เอาปลานิลใช่ไหม ปลาต้องวะนะหรือปลาอย่าง
ปลาสลิด
สลิด
เอาไว้เอาไว้ก่อน ตัวไหน
โอเค เดี๋ยวไปเอาคุก่อน
อู้ปลาตอปลาจีนน่ะ
ตัวเล็กเราไม่เอานะครับ ตัวเล็กไม่เอา เอาตัวใหญ่ ตัวเล็กไม่เอา เอาตัวใหญ่
ตัวนี้ดิ
เอา
เอา
ปลานิลเราเอา
อันนี้ก้างไรบ่เนี่ย ก้างไรบ่
ปลาสลิด
แต่บ่แม่นบางบ่อนะ
ไม่ใช่บางบ่อบ่อเราเอง
บางอะไร
ปลาสลิดเยอะอยู่บ้าน
แต่มันขึ้นจากบ่อไหมมันก็สด
แมน
แต่มันสุกแล้วก็จับแก้มได้เฮา
เออ
เอาดูสินะ
ได้ ปลาสลิด3 ตัว ปลา นิลตัวหนึ่งนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวรอรอบต่อไปนะครับผม